นอกจากการแก้ปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นเรื่องหลักของชุมชนแล้วนะคะ การสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยการดำเนินงานของสภาองค์กรชุมชน ที่เข้ามาช่วยเหลือและเสนอแนวทางให้กับกลุ่มอาชีพต่างๆ ก็เป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงทางอาชีพให้กับคนในชุมชนอีกทางนึงด้วยล่ะค่ะ
ความต้องการที่จะ มีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็คนที่เป็นกรรมการก็จะนำปัญหาของ คนในครัวเรือนนั้นเข้าไปสู่ที่ สู่ในสภาในสภาแล้วก็จะนำปัญหานั้นมาช่วยกันขบคิดว่าเอ๊ะปัญหาตรงนี้มันเกิดขึ้นว่าอย่างป้าจีเนี่ย รายได้ไม่เพียงพอตุ๊กตาก็ได้ทำเฉพาะจำกัด อย่างอื่นก็ยังไม่มีเราก็ช่วยกัน
ค่ะหลังจากที่ปาล์มได้เข้ามาที่ชุมชนบ้านบ่อมะกรูดได้แล้วนะคะแล้วก็ได้คุยกับน้องทรายแล้วเดี๋ยวจะตามคุณตาทองสุขไปดูกันค่ะว่าวิถีชีวิตของคนที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็สภาองค์กรชุมชนเขาเข้าถึงแต่ละกลุ่มอาชีพยังไงนะคะตามคุณตาไปเลยค่ะ คุณตาคะรอด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันในแต่ละบ้าน
ตุ๊กตากันเป็นส่วนมากทีเดียว
อ๋อตอนนี้คือทำทำตุ๊กตาหมดเลยเหรอคะ
ก็มีบางบ้านก็จะเพาะทำเห็ด
อื
แล้วก็เพาะเห็ด
มอ๋อมี มีเพาะเห็ด
ทำตุ๊กตา
เพาะเห็ดแล้วก็ทำตุ๊กตานะคะ
ครับ
อ๋อเอ๊ะทำตุ๊กตานี่คือเขาไม่ได้ไปทำตามที่โรงงานอย่างนี้เหรอคะ
อ๋อเขาทำที่บ้านเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนซึ่งซึ่งรับ
อ๋อ
รับมาจากโรงงานอีกครั้งหนึ่งครับ
อืมอ๋อที่เห็นเป็น
อ๋อเนี่ยเนี่ย
ใส่นุ่นนี่อยู่ใส่
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเดิมเป็นอาชีพทำนาทำการเกษตรแต่ว่าต่อมาเนี่ย ในสมัยที่ท่านนายกชาติชายชุนวันเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้ มีนายทุนออกมาซื้อที่ซื้ออะไรซื้อที่นา ตอนหลังก็ขายนากัน ก็เลยเปลี่ยนอาชีพจากทำนาก็จะมาเป็นการเลี้ยงสัตว์เหลือแต่เลี้ยงวัว เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แต่ก็จะไม่มากเพราะว่าเกี่ยวกับพวกหญ้าแล้วมันจะหายาก ก็เลยมาเปลี่ยนอาชีพจาก นั้นก็เป็นทำประเภทตุ๊กตาอย่างเช่นเช่น พี่สาวผมมาทำตุ๊กตา อ่าได้เลยได้เลยครับเชิญ
คืออย่างอย่างทำเนี่ยค่ะตุ๊กตาที่ทำนี่มันเป็นมันเป็นตุ๊กตาแบบไหนอะ
เป็นตุ๊กตาผ้าเขาเรียกว่าผ้าผ้าขนสัตว์ ผ้า มันไม่ใช่ผ้าขนสัตว์หรอกเป็น เป็นผ้าสักหลาดอะ แต่ว่าเวลายัดต้องใช้ใยสังเคราะห์
คุณผู้ชมคะเข้าไปในบ้านบ่อมะกรูดที่นี่นะคะรู้สึกว่าจะมียามเยอะค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมาดูบ้านที่ทำตุ๊กตากันนะคะเข้าไปได้ไหมคะ
อ๋อเชิญเชิญเชิญครับเชิญ
เข้าไปได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ โอ้ดุจัง
อ่า
ขออนุญาตนะคะ
ได้ทำตุ๊กตากันไหมบ้านเนี้ย ไหนดูลองลอง ลองทำไป
ที่บ้านก็คือทำทำตุ๊กตาเหมือนกันใช่ไหมคะ อืม เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันต่อดีกว่าค่ะ
ครับ
คนในชุมชนก็น่ารักนะคะเข้าไปคุย
ครับเขาเป็นกันเอง
เรา ใช่เขาไม่รู้จักปั๊มเดินดุ่มๆเข้าไปก็ต้อนรับน่ารักเชียว นี่ก็ ปลูกผักกินเองริมรั้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ชอบวิถีชีวิตอย่างนี้จังเลยค่ะคุณตา
ครับ
กรุงเทพนี้แทบจะไม่มีให้เห็นแล้วค่ะ
ไม่มีครับ
ค่ะ
นี่ถึงไม่ได้ไปตลาดเขาอยู่ได้นะนี่เขามียอดผักมีบวบ
ค่ะ
มี ผักชะอมตะไคร้
คือถึงแม้ว่าสวนเราจะไม่ได้ไม่ได้หน้าตาสวยหรือว่าอาจอาจจะไม่ปลูกดูปลูกปนๆกันแต่ก็คือเราใช้ประโยชน์ได้หมดนะคะ
ครับ
<laughs>
หรือไปที่ยังไม่ได้ไปอ่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ขอมาคุยด้วยหน่อยนะคะนี่ทำอะไรอยู่อะคะ ทำอะไรอยู่อะคะ
พอดีเพิ่งมาจากธนาคาร
อืม ค่ะไปธนาคารมาใช่ไหมคะ นี่คือที่เป็นเห็นเป็นถุงๆนี่คือเป็น
ไอ้เราอะเพิ่งจะเริ่มทำได้เข้าเดือนที่สองเพราะเดือนแรกเรา เขาสร้างไอ้นี่เสร็จเขาก็นึ่ง เขานึ่งเห็ด นึ่งก้อนอะมาให้เราเลย บ่มอยู่สามวันก็อยากจะเปลี่ยนอาชีพทีแรกก็ทำตุ๊กตาก็ทำก็ทำ ควบคู่กัน
คุณผู้ชมคะจากที่ได้คุยกับคุณตาทองสุขนะคะคุณตาบอกว่าแต่เดิมเนี่ยที่นี่ทำนาแล้วก็เปลี่ยนอาชีพมารับเย็บตุ๊กตาแทน ซึ่งถ้าเกิดเป็นที่อื่นเนี่ย อาชีพเปลี่ยนวิถีชีวิตก็เปลี่ยนแต่ว่าที่นี่ยังคงความเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่อย่างที่เห็นนะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่ารักมากๆของคนที่นี่ค่ะ เมื่อชุมชนสามารถแก้ปัญหาได้ คนในชุมชนจึงตระหนักในหน้าที่ของตน และพร้อมทำงานด้วยจิตสาธารณะ และวันนี้เองค่ะ สมาชิกสภาเยาวชนกว่า สิบ ชีวิต จึงถือโอกาสมาทำความดีเพื่อชุมชนที่วัดบ้านบ่อมะกรูดค่ะ
ไปวัดครับ
ไปทำไมอะครับ
ไปพัฒไปกวาดวัดพัฒนา
แล้วแล้วเรารวมเพื่อนกี่คนนะครับ ที่จะไปทำร่วมกัน
หลายคนอยู่
ทำไมเราถึงต้องไปทำล่ะครับ
ครับก็ เพราะว่า ทำให้สิ่งแวดล้อมสะอาดขึ้น
แล้วอย่างเงี้ยมากวาดลานวัดนี่บ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
โดยมากนี่เราจะ ชวนกันมาหรือว่ายังไงอะคะ
ชวนกันมาค่ะ แล้วก็นัดมากวาดที่นี่
เวลาที่เราชวนน้องๆมานี่เราได้แบบ ถามไหมว่าใครจะมาหรือว่ามา
ถามค่ะ แต่น้องก็มาทุกคน ค่ะ
นอกจากการสร้างจิตสาธารณะในการทำงานแล้วนะคะ การสืบสานและสืบต่อลมหายใจของศิลปะพื้นบ้าน อย่างการละเล่นกลองยาว ก็เป็นหน้าที่ของทุกคนในชุมชนที่ต้องสานต่อค่ะ ไม่อย่างนั้นแล้วนะคะ คงไม่หลงเหลือสิ่งที่บรรพบุรุษได้มอบไว้ให้ค่ะ
น่าพูดกันไว้ช่วยมาช่วยตีกลองยาวหน่อย ต้องฝึกเด็กเอาไว้ใช่ไหม ต่อไปเราคนแก่ตีไม่ได้มันต้องเอา ทำแทนได้
แล้วอย่างเด็กๆเนี่ยค่ะ สอนยากไหมคะ
ไม่ยาก ทำง่าย ให้รำมันก็รำ ตีเรามันเต้นด้วยนะบางที
มันเป็นสิ่งที่เป็นของประจำหมู่บ้านนะคะมันก็เลยต้องหัดสิ่งมันก็เลยต้องหัด ไอ้นี้
ถ้าเราไม่เล่นล่ะคะ
ถ้าเรา
ไม่เล่นไม่ฝึกไม่ซ้อมไม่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 มีวงกลองยาวในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็จะไม่มีใครสืบสานต่อ เวลามันก็ไม่มีของประจำหมู่บ้านค่ะอะไรอย่างเงี้ย
จับสิ เปิดมืออันนี้ไหมพี่ จับอย่างนี้
เครียดไหม
ลองลองดูลองดูก่อน
อ้าว
หนูก็ทำไม่ได้
ต้องแบบ
เจ๊บับเจ๊บับเจ๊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 บับเจ๊บับเจ๊เจ๊ ก็เหมือนกัน หมายว่าที่
พอใช้ได้
แต่ยังไม่ดี
แต่ว่าไม่ แต่แต่ยังไม่ดี
ต้องแก้ไขส่วนไหนมั่ง
ค่ะตกต้องแก้ไขยังไงบ้างคะ
ต้องซ้อมใหม่อีกที
อย่างนี้ต้องซ้อมอีกนานไหมคะกว่าจะโอเค
นานเหมือนกัน
นาน
มันแล้วแต่คน สมัครใจ ถ้า ใจ ชอบก็ เข้าเข้าใจง่าย
อย่างเวลาวันเสาร์อาทิตย์ที่เด็กเขามาซ้อมเนี้ยค่ะเขาจะได้ประโยชน์ยังไงกับการเล่นดนตรีอะค่ะ
เลิกเรียนมาได้เขาเลี้ยงขนมขนมเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาเรียบร้อยบ้านนี้
อืมโอเค
เขาเขาไม่ปล่อยส่งเอาเรื่องจริง
อืม
อยากกินอะไรกินไปเลยในบ้าน ให้กิน
อืม
เขาดีมาก
ค่ะ
เจ้าของบ้าน
แล้วอย่างเครื่องดนตรีที่เราเล่นกันเนี่ยค่ะเราได้เลือกไหมว่าเราจะต้องเล่นชิ้นไหนยังไงหรือว่ามีครูเลือกให้
ก็ถนัดชิ้นไหนก็จะจะเป็นจะไปทางนั้นมากกว่า เพราะว่าบางคนไม่ถนัดเรื่องนี้จะครูครูก็จะสอนให้ แต่แบบเครื่องนี้ว่างครูแบบคนที่ครูที่สอนให้เครื่องนี้ก็ได้เล่นไปอะไรอย่างเงี้ย
ในวันนี้การดำเนินงานของสภาองค์กรชุมชนและสภาเยาวชนที่บ้านบ่อมะกรูด ตำบลบ้านค้อง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรียังไม่สิ้นสุดนะคะ แต่จากการดำเนินงานที่ผ่านมาได้พิสูจน์ให้ทุกคนในชุมชนตระหนักถึงการทำหน้าที่ของตน และพร้อมทำหน้าที่เพื่อส่วนรวมค่ะ
ทำให้ คนในชุมชน รู้รักสามัคคี ตามปรัชญาของในหลวง สองมีการเอื้ออาทรต่อกันมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สามมีความเข้าใจกัน มีการเข้าใจมีการ เข้าถึง คือการไปพูดไปคุยกันแล้วก็ร่วมกันพัฒนา คือยึดหลักปรัชญาของในหลวงที่ว่าหนึ่งมีความเข้าใจ คือเข้าใจในส่วนตัวของตัวเองเข้าใจในชุมชน เข้าใจใน วิถีชีวิต เข้าใจ ขนบธรรมเนียมประเพณี
การที่เราจะทำงานให้ประสบผลสำเร็จในหมู่บ้านจริงๆเนี่ย มันต้องอาศัยความ สามัคคีของคนในหมู่บ้านทั้ง ผู้ใหญ่เองแล้วก็เยาวชน คือผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องเอ็นดูและเข้าใจว่าธรรมชาติของวัยรุ่นของเด็กมีลักษณะยังไงเด็กก็ต้องมีความเชื่อฟังนอบน้อม เคารพ ใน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 สิทธิและความรู้ของผู้ใหญ่ พอพอเราเกื้อหนุนกันเมตตากัน พูดอะไรกันด้วยเหตุผล เด็กเองก็จะได้ผลประโยชน์จากผู้ใหญ่ในการสั่งสอนผู้ใหญ่เองก็จะได้ข้อคิดใหม่ๆจากเด็กรุ่นใหม่ๆเพื่อการทำงานให้สอดคล้องกับ ปัจจุบันมากขึ้นมากขึ้นครับผม
การพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็รับฟังกันผ่านกระบวนการประชาธิปไตยในสภาองค์กรชุมชนที่บ้านบ่อมะกรูดที่นี่ค่ะ ความถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาความคิดของคน เพื่อเตรียมพร้อมในการพัฒนาชุมชนอีกทีหนึ่งซึ่งปามองว่า นี่เป็นกระบวนการประชาธิปไตยที่คนในชุมชนเนี่ยต่างรู้ถึงสิทธิและก็หน้าที่ของตัวเองอย่างแท้จริง ซึ่งนี่แหละค่ะถือเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาชุมชนอย่างแท้จริงค่ะ วันนี้นะคะเวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ เมื่อการดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคล ไม่ใช่สวัสดิการจากรัฐ แต่สร้างขึ้นจากจิตสำนึกของคนในชุมชน
ถ้าหวังแต่งบประมาณเนี่ยแล้วไม่มีความร่วมมือจากชาวบ้านหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยถ้าไม่มาร่วมมือกับเราเนี่ย อะไรก็ศูนย์ครับ
การเริ่มต้นก้าวเล็กๆของการสร้างความมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพกันเองในชุมชน สู่เป้าหมายสร้างสุขภาพดีทั่วหน้า
ถ้าเราปล่อยให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันเองเนี่ยทุกคนก็จะมีความคิดว่าจะต้องให้เจ็บป่วยก่อนแล้วไปหาหมอ แต่ถ้าเกิดกระบวนการมีส่วนร่วมเนี่ยคือชวนคนมาร่วมคิดร่วมวางแผนเรื่องปัญหาสุขภาพร่วมกัน ทำให้เห็นตระหนักและเห็นผลว่าไอ้การดูแลสุขภาพมันมีประโยชน์กับชุมชนเขากับตัวเขา ถ้าเกิดเขาลุกขึ้นมาร่วมไม้ร่วมมือกันทำงานเนี่ยมันจะเกิดความยั่งยืน แล้วก็จะเห็นความเป็นรูปธรรมในการที่กระบวนการมีส่วนร่วมมากขึ้น ส่วนกระบวนการคิดหรือกระบวนการที่จะแก้ไขปัญหาสุขภาพต้องให้คนชุมชนนั้นมีส่วนร่วม โดยเราเนี่ยแค่ไปชวนนักวิชาการหรือส่วนคนที่เกี่ยวข้องมา แค่ร่วม ส่งเสริมไป แต่ชาวบ้านจะต้องเป็นคนปฏิบัติการและแก้ไขปัญหากัน
เวลามีการมีเวทีประชาคมนะครับชาวบ้านก็จะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับเสนอความคิดกับอสมนะครับอยากให้อสมดูแลเรื่องอะไร
ก้าวเล็กๆก้าวนี้จะมั่นคงหรือไม่ ติดตามได้ในรายการชุมชนต้นประชาธิปไตยสัปดาห์หน้าค่ะ